الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
สาขาวิชาบริหารธุรกิจอิสลาม เปิดให้มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นหนึ่งในสาขาวิชาของคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเกริก แต่ด้วยจำนวนนักศึกษาและความต้องการด้านการศึกษาสาขาบริหารธุรกิจอิสลามมีจำนวนมากขึ้น รวมถึงการผลักดันการก่อตั้งวิทยาลัย จากคณาจารย์ชาวมุสลิมรุ่นใหม่ที่มีความรู้ ความสามารถในด้านวิชาการธุรกิจอิสลาม มหาวิทยาลัยเกริกจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาด้านธุรกิจอิสลาม ซึ่งมีผลการตอบรับดีจากกระแสความต้องการของนักศึกษามุสลิมในไทยและต่างประเทศ ในขณะที่รัฐบาลไทยได้กระชับความสัมพันธ์ครั้งประวัติศาสตร์ระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบีย ทำให้เกิดโอกาสทางธุรกิจมากขึ้น การกลับมาสู่ความสัมพันธ์ในระดับที่ดีขึ้นครั้งนี้ จะสร้างโอกาสและเปิดประตูทางการค้าให้กับนักลงทุนและ เอส เอ็ม อี ไทยซาอุ ความสำคัญดังกล่าวนี้ทำให้การพัฒนาบัณฑิตภายใต้บทบาทของวิทยาลัยนานาชาติอิสลามกรุงเทพ จะนำมาซึ่งการเสริมสร้างบุคลากรชั้นนำ ส่งเสริมให้มีนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพด้านการบริหารธุรกิจอิสลามที่หลากหลาย คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกริก และสภามหาวิทยาลัย จึงได้มีมติให้จัดตั้งวิทยาลัยนานาชาติอิสลามกรุงเทพอย่างเป็นทางการขึ้น เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ และมีศักยภาพในการบริหารธุรกิจอิสลาม เป็นวิทยาลัยธุรกิจอิสลามชั้นนำในประเทศไทย Leading Islamic Business College in Thailand
จุดมุ่งหมายของการ เปิดวิทยาลัยนานาชาติอิสลามกรุงเทพนั้นก็ เพื่อการผลิตบัณฑิตเข้าสู่ ตลาดแรงงาน ในระดับที่ใช้ความสามารถ ในวิชาที่ได้ศึกษาเล่าเรียนนะครับ ซึ่ง มีความพยายามที่จะรวมเอาศาสตร์ของศาสนาอิสลาม ควบคู่กับการบริหารธุรกิจในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมฮาลาล การเงินอิสลาม การจัดการเกี่ยวกับการกิจการฮัจญ์และอุมเราะห์
เปิดสอนหลักสูตรบริหารธุรกิจอิสลาม ทั้งในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ในสาขาอุตสาหกรรมฮาลาล การเงินอิสลาม และการจัดการบริการฮัจญ์และอุมเราะห์ มีนักศึกษาไทยและต่างชาติรวมแล้วกว่า สองร้อย คน และมีความร่วมมือกับองค์กรสำคัญสำคัญหลายแห่ง อาทิ สำนักจุฬาราชมนตรี ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย สหกรณ์อิสลาม สถาบันการศึกษา มูลนิธิด้านการศึกษาและเยาวชน และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ทั้งในและต่างประเทศ
เราจะต้องพัฒนาหลักสูตรบริหารธุรกิจอิสลามที่เรามีอยู่นั้น ให้มันใหญ่กว่าเดิม โดยการตั้งเป็นวิทยาลัยนานาชาติอิสลามกรุงเทพมหาวิทยาลัยเกริก โดยเรามีหลักสูตรในระดับปริญญาตรี สาขาบริหารธุรกิจอิสลาม ระดับปริญญาโท สาขาบริหารธุรกิจอิสลาม และ อนาคตอันใกล้นี้เราจะมีระดับปริญญาเอก สาขาบริหารธุรกิจอิสลาม โดยกลุ่มเป้าหมายของเรานั้นก็คือบรรดาคนไทยและชาวต่างชาติที่มีความสนใจในเรื่องของการเรียนการสอน ของหลักในการบริหารธุรกิจอิสลาม
ครับสำหรับวิทยาลัยนานาชาติอิสลามกรุงเทพมหาวิทยาลัยเกริกของเราได้เปิดสาขาบริหารธุรกิจอิสลามแน่นอนครับว่าเราได้รับความกรุณาจากทางสำนักจุฬาราชมนตรีให้มีความร่วมมือในการส่งเสริมการศึกษาแก่เยาวชนไทยซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมอบทุนการศึกษาให้กับเยาวชนมากถึง สองร้อยห้าสิบ ทุนในปีที่ผ่านมาและยังได้มีความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยในประเทศซาอุดิอาระเบียอีกด้วยซึ่ง ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาภายหลังการฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียทำให้เรามีโอกาสได้เป็นองค์กรแรกทางด้านการศึกษา เดินทางไปประเทศซาอุดิอาระเบียและได้ทำความร่วมมือกับทางทั้งภาครัฐและเอกชนเช่นทางสถาบัน Star Aviation ซึ่งพร้อมที่จะให้นักศึกษาไทยของเราในมหาวิทยาลัยเกริกได้เดินทางไป ฝึกงานและก็ปฏิบัติงานที่นั่นอีกด้วย
คุณลักษณะเด่นของนักศึกษาวิทยาลัยนานาชาติอิสลามกรุงเทพ จะมีทักษะการใช้ภาษาต่างประเทศได้เป็นอย่างดี เช่น ภาษาอังกฤษ ภาษาอาหรับ และการเรียนภาษาจีนเบื้องต้น อีกทั้งยังมีความรู้ความเข้าใจหลักวิชาการในด้านต่างๆ ทั้งด้านศาสนาอิสลาม และสามัญ มีความรู้ยึดมั่นคุณธรรมและจริยธรรม ออกไปรับใช้สังคมอย่างมีคุณภาพและภาคภูมิ ดั่งปรัชญาของดอกเตอร์เกริกมังคลพฤกษ์ผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยเกริก ที่ให้ไว้ว่า ความรู้ทำให้องอาจ